ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ผลิตภัณฑ์จักสานจาก เอ่อไม้ไผ่อะ ไม้ไผ่ไร่ มีกระติบข้าวนะแล้วก็อะไร
ไม้จะบาด
ตะกร้าแล้วก็เรียกว่ากระเป๋า เนาะแม่นบ่
ค่ะกระเป๋า
กระเป๋า สวยๆอย่างนั้นเลยปากกาก็มี
เอาเข้าไปแล้ว
เนี่ยชอบใบนี้จังอะ สีเขียวเนี่ยสวยอะ รู้สึกจะถูกโฉลกกับสีนี้จัง นี่ทุกคนว่าไง สวย ร้อนมากวันนี้ พัดก็มี อันนั้นคืออะไรคะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้พัด
อันนี้เป็น
เข็มกลัด
ค่ะเข็มกลัด
เข็มกลัดดอกไม้
ค่ะเข็มกลัดดอกไม้เข็มกลัดจากสาน อันนี้เป็นพัดลมเคลื่อนที่
พัดลมเคลื่อนที่พัดลมพกพา
พัดลมพกพา
วันนี้ตอนนี้อากาศแบบร้อนอบอ้าวมากเลยอะ
ตอนนี้เป็นปิ่นปักผม
อันนี้ปิ่นปักผมหยิบดูหน่อย
ค่ะปิ่นปักผม
โอ้โห สิเหลือปักกระเบิ่งเนี่ย
ผมสั้นสิ นะคะแต่ตัดผมสั้นสิ
เออ สวยนะ ปิ่นปักผมสวยอะ นะอันนี้ก็ใช่อะ แม่นบ่จัน
อันนี้ก็แม่นค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็ใช่
เป็นสองแบบ เป็นแบบอัน
นี่อันนี้ก็ใช่อ่ะ เป็นปิ่นปักผม
เป็นปักผมเหมือนกัน
นี่ เกล้าผมแล้วก็ ปักมันจะสวยมากเลย
ฟ้อนนางรำฟ้อน
อันนี้ก็จะเป็นผ้า เนี่ยผ้าเพลวะ
ผ้าไหม
อันนี้นะห้องว่าผ้าเพลวะ
ผ้า ผ้าไหมผ้าสบาย
ผ้าแพรวาบอก
ผ้าไหมแพรวา
ผ้าไหมแพรวา
เป็นสบาย
เป็นผ้าสบาย
เป็นเป็นเป็นย้ามก็ได้นะสะพาย
เป็นอันนี้เป็นผ้าไหมนะ เอออันนี้เป็นผ้าไหมอ่ะ
ธรรมดาแต่ว่าเพราะว่าแต่ว่า
ย่ามก็มี นี่ย่าม เข้ากับชุดนะ อันนี้ของห้องคนนี้
อันนี้ยังไงที่เข้าบ่
แม่นบอก
แม่น
อันนี้เป็น
กระติบข้าวโบราณ
กระติ๊บข้าวโบราณค่ะเนี่ย มีลวดลายด้วยลองฝาปิด กระเป๋าก็มี อันนี้ก็น่าจะทำจาก ผ้าไหมอะ
จ้า
กระเป๋าทำจากผ้าไหมอะ ผ้าไหมก็จะแบบสีอาจจะแบบ ไม่ค่อยฉูดฉาดนะ แต่มันสวยสวยที่ลาย นะ ลืมไปอะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะ นี่ก็อีกร้านหนึ่งนะ น่าจะเป็นผ้าไหมนะเนี่ย นี่ก็จะเป็นกระเป๋า ใครสนใจก็เชิญได้เลยนะคะ ไหนอะเบอร์โทรที่ร้านมีไหม ชมผ้าไหมสวยๆผ้าแพรวา ผ้าถุงอ่ะ นี่ก็อีกร้านหนึ่ง จะใส่เสื้อภูไทยมานะ แต่ใส่ไม่ได้สักตัวค่ะ สีขาวก็ใส่ไม่ได้สีดำก็ใส่ไม่ได้อ้วนเลยใส่ไม่ได้อะ อืม ด้วยความรีบด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ้วนขึ้น อากาศก็ร้อนร้อนบวกกับความรีบ มันติดแขนนะ ติดกระดุมก็ไม่ได้ กลัวไม่ทันเวลาก็เลย รีบมาเลยใส่เสื้อ เอ่อเสื้อยืดพอปลูมา ระหว่างที่รอเราก็ ชม ผลิตภัณฑ์โอท็อปค่ะ เป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายน่าจะมีผ้าฝ้ายด้วยนะ เครื่องจักสานเป็นกระติบข้าว เป็นตะกร้า ดูเราจะไม่ค่อยเข้ากับงานนะใส่สีส้ม ส้มแป๊ดเลย <laughs> ทำไงได้เนาะ เสื้อผ้ามันใส่ไม่ได้อะ พยายามจะเอ่อสุภาพที่สุดแล้วอะ
เอาเฮ็ดเป็นเบิดนะมือมันมี
แต่สไตล์ของ Toon ก็แบบนี้ค่ะ ก็ พูดไปบ่นไปนะ